ที่หลังถ้าเกิดคิดจะโกงอะ หัดใช้สมองให้มากกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เชิญคุณกุมาริกาที่ห้องประชุมด้วยค่ะ
แล้วพี่ๆนะคะ
คุณมีพี่คุณกลับได้เลยนะ เชิญค่ะคุณมด ค่ะ
คุณวิคะ ไหนคุณวิบอกว่าพี่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ไงคะ
เธอมันโง่ไง กรรมการบอกให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเฟย์แต่งหน้า แล้วเธอทำอะไร
พี่ก็ใช้ไงคะทำไมอะคะ
แล้วเนี่ย
หยุด หมดเวลา วางอุปกรณ์ทุกอย่างลงแล้วยืนขึ้น วางอุปกรณ์ลงค่ะแล้วยืนขึ้น
พี่ก็ใช้ไปนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองอะเหรอ คุณรู้อะไรไหมคนพวกนั้นอะแค่เห็นเงาเขาก็รู้แล้วไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของเฟย์ อืม ที่หลังถ้าเกิดคิดจะโกงอะ หัดใช้สมองให้มากกว่านี้หน่อยนะ
<laughs>